อาแปะเล่าเรื่อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงปู่ตื้อบำเพ็ญเพียรอยู่ที่พระพุทธบาทบัวบกจังหวัดอุดรธานี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลากลางคืน ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่นั้น ปรากฏมีงูใหญ่ตัวหนึ่งเลื้อยออกมาหยุดตรงกลางทางที่ท่านเดินจงกรม พอหลวงปู่เดินเข้ามาใกล้ งูตัวนั้นก็ชูคอจ้องดูท่านเดินจงกรมไปมา หลวงปู่เดินไปกลับบนทางเดินตามปกติ แสดงว่าไม่ได้ให้ความสนใจมัน เจ้างูใหญ่ยังคงจ้องมองดูท่านอย่างไม่ลดละ คล้ายจะนึกสงสัยว่า พระองค์นี้กำลังทำอะไรอยู่ เดินกลับไปกลับมาอยู่ได้ ไม่หันมามองดูเราเลย เราสู้อุตส่าห์มาเยี่ยมถึงที่ ท่านน่าจะต้อนรับพูดจาปราศัยกับเราบ้าง เมื่อเจ้างูใหญ่เห็นหลวงปู่ไม่สนใจ จึงได้เลื้อยเข้ามาติดทางจงกรม แล้วก็ขดตัวซ้อนกันเป็นวง ชูคอจ้องมองมายังหลวงปู่ หลวงปู่ก็ยังเดินตามปกติ ไม่แสดงท่าว่าสนใจมัน แต่ความจริงแล้ว ท่านก็แอบสังเกตอยู่ในใจว่า เจ้างูใหญ่ตัวนั้นจะทำอะไรต่อไป เจ้างูใหญ่เห็นหลวงปู่ไม่สนใจและไม่กลัวมัน มันเฝ้าดูอยู่ไม่นาน ก็คลายขนด แล้วเลื้อยพ้นจากทางเดินจงกรมของท่านหายเข้าป่าไป และในการเดินจงกรมครั้งเดียวกันนั้น ที่พระพุทธบาทบัวบก หลังจากที่งูใหญ่เลื้อยหายเข้าป่าไปแล้ว ทันใดนั้นเองก็ปรากฏคนร่างสูงใหญ่ กะว่าสูงประมาณสิบวา มายืนกลางขาที่ปลายทางจงกรม คล้ายจะคล่อมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตื้อท่านเดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจกับมัน ท่านบอกว่า ตอนนั้นรู้สึกขนพองสยองเกล้ามาก ปรากฏว่าเริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา แล้วก็เหม็นมากขึ้นทุกที จนรู้สึกว่าทนไม่ไหว ไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มัน ก็ไม่เป็นผล ได้ออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบสางนั้นเช่นเดิม ท่านพยายามเดินจงกรมไปมา และกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ผลอีก ท่านยังยึดพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้จิตใจท่านไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวมันเลย และในที่สุด หลวงปู่ก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นว่า ให้มึงรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ลองดีกัน แล้วหลวงปู่เดินขึ้นไปบนเพิงที่พัก จุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้าแล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม แล้วก็พูดดังๆออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อถ้าบ่หนีจะเอาไฟจุดดากมึงเดี๋ยวนี้แหละ ผีเปรตตนนั้นยังยืนนิ่งเฉย แล้วก็ส่งเสียงหัวเราะเยาะท่าน หลวงปู่เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พุ่งเทียนใส่มัน ได้ผล ผีเปรตตนนั้นกระโจนหายไป แล้วไปปรากฏที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีก แต่กลิ่นสาบเหม็นกลับมากขึ้นกว่าเดิม จนหลวงปู่ไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้ หลวงปู่จึงใช้เทียนไล่มันต่อไปอีก คราวนี้มันจึงหนีไป ดูท่าว่ามันจะหายไปแล้ว หลวงปู่จึงเดินเข้าทางเดินจงกรมต่อไป พอได้เวลาอันควร ท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรม แล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่หลับตานั่งสมาธิได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านรู้สึกว่า มีใครบางคนมาเป่าลมเข้าในหูขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่าทางหูซ้าย ท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาให้มันก็ไม่ได้ผล มันก็ยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง หลวงปู่จึงลืมตาขึ้นเอ่ยปากขับไล่มันไป มันก็หัวเราะชอบใจแล้วก็หนีไปอีก หลวงปู่นั่งสมาธิต่อ ไม่นานมันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมใส่หูท่านทำล้อเล่นเช่นเดิม พอเอ่ยปากไล่มันก็หนีไป ไม่นานมันก็กลับมาอีก ทำอยู่เช่นนั้น หลวงปู่จึงคิดอุบายที่จะขับไล่ โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านลุกจากที่จะไปหยิบขันเพื่อตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่หลวงปู่วางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน มันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่คิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน พยายามคว้าหากลักไม้ขีดก็ไม่เจอ มันก็เอาไปซ่อนอีก ดูมันเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไร รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่หมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลาง แล้วนั่งภาวนาในมุ้งกลด โดยไม่ยอมนอนตลอดทั้งคืน ท่านทำสมาธิไปจนได้อรุณวันใหม่ เจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า
เรายอมแพ้ท่านแล้ว
เมื่อถึงตอนเช้า หลวงปู่ตื้อ ก็เดินไปหาหมู่คณะที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งมีหลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่ที่เป็นประธานอยู่ณที่นั้นด้วย พอหลวงปู่ตื้อเข้าไปถึง หลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตื้อ เมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมจะทำอย่างไร เจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไปขอรับ หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา จากนั้นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ตื้อ และพระเณรทุกองค์ ก็แยกย้ายออกเที่ยวบิณฑบาตตามสมณกิจ เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ต่างองค์ต่างก็แยกย้ายไปบำเพ็ญเพียรยังสถานที่ของตน หลวงปู่ตื้อได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่เราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ต่อจากนั้นเจ้าผีก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย หากแพ้มันแล้ว มันคงจะมารบกวนทุกคืน ในเหตุการณ์เช่นนั้น ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี้เอง ผีกลัวเกรงเรามากที่สุด หลวงปู่ตื้อมาพำนักที่พระพุทธบาทบัวบก เป็นครั้งที่สอง ในขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรม เกิดมีก้อนหินตกลงมาจากที่สูงหลายสิบก้อน แต่ตกห่างจากที่เดินจงกรม หลวงปู่ไม่ได้ให้ความสนใจ ยังคงเดินจงกรมต่อไป ไม่นาน ก็มีหินตกลงมาอีก คล้ายกับถูกปาลงมา คราวนี้ใกล้กับทางเดินจงกรมมากกว่าเดิม หลวงปู่จึงพูดดังๆขึ้นว่า ใครเก่งก็ให้ออกมาต่อสู้กันเลย คราวนี้ได้ยินเสียงก้อนหินตกรอบตัวหลายสิบก้อน หลวงปู่จึงได้หยุดการเดินจงกรม แล้วเข้ามุ้งกลดนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เสียงก้อนหินก็ยังคงตกลงมาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขว้างเข้ามา ในคืนนั้น มีญาติโยมชาวบ้าน มารักษาศีลอุโบสถด้วยกันห้าคน หลวงปู่ได้บอกให้พระอีกองค์หนึ่ง ที่ไปด้วยกันมาภาวนาอยู่ใกล้ๆโยม เสียงก้อนหินก็ยังคงตกมารอบๆบริเวณนั้น ตกมาเป็นระยะระยะ มองออกไปรอบบริเวณก็เห็นเป็นก้อนหินจริงๆ ถ้าโดนศีรษะใครก็คงจะต้องแตกอย่างแน่นอน สักพักใหญ่ๆก็มีเสียงดังคล้ายกับมีคนออกแรงผลักก้อนหินขนาดใหญ่ กลิ้งลงมาจากยอดเขา เสียงนั้นอยู่ห่างจากที่ที่พระกับโยมพักพอสมควร หลวงปู่ได้กำหนดจิตดู เห็นมีชายร่างใหญ่ ผลักก้อนหินลงมาจากยอดเขาจริงๆ จะด้วยจุดประสงค์อันใดนั้นท่านไม่สามารถกำหนดรู้ได้ ในมุ้งกลดของพระอาจารย์ที่อยู่เป็นเพื่อนโยม ได้จุดเทียนขึ้นสว่างไสว ท่านเฝ้าคอยสังเกตการอยู่ตลอดทั้งคืน ทั้งหลวงปู่และญาติโยมต่างไม่ได้นอนหลับกันเลย หลวงปู่ท่านบอกว่า พอนึกถึงคำพูดของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น ที่ว่า ผีมันปลุกให้ภาวนา แล้วก็มีกำลังแข็งแรงทั้งกายและจิตทุกครั้งไป พอสว่างหลวงปู่ก็เตรียมตัวออกไปบิณฑบาต วันนั้นได้ไปเที่ยวบิณฑบาตที่บ้านติ้วอำเภอบ้านผือ พอฉันอาหารเสร็จ พระอาจารย์ที่เป็นเพื่อนอยู่ในคืนนั้นก็เก็บบริขารเตรียมตัวจะย้ายไปอยู่ที่อื่น หลวงปู่ถามพระองค์นั้นว่า ท่านจะไปไหนหรือ พระอาจารย์องค์นั้นตอบว่า ผมอยู่ไม่ได้หรอกครับ เพราะตลอดทั้งคืน มีแต่ก้อนหินตกลงมาจะภาวนาก็ไม่สะดวก หลวงปู่ตื้อจึงแก้ว่า เมื่อในสมัยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่องเวสสันดรชาดก เมื่อพระองค์กล่าวคาถาขึ้นเท่านั้น ก็มีฝนเงินฝนทองตกลงมาเป็นพุทธบูชา และเมื่อมีการแสดงธรรมเวสสันดรทุกวันนี้พอพระท่านกล่าวคาถาเท่านั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นเครื่องบูชาเช่นกัน ก็เมื่อคืนนี้ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าภาวนาพุทโธ เทวดาเขาก็อนุโมทนาโปรยดอกไม้ทิพย์เป็นเครื่องสักการะบูชา ท่านพระอาจารย์องค์นั้นกล่าวสวนว่า ดอกไม้ทิพย์อะไรกันท่าน เห็นมีแต่ก้อนหินเท่านั้น ก็เรื่องข้าวตอกดอกไม้นั้นเป็นสิ่งที่เห็นด้วยตาและรู้สาเหตุที่มาด้วย แต่นี่ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนที่อยู่ที่นั้นต่างพากันหัวเราะขบขัน แล้วต่างแยกย้ายไปสู่ที่พักบำเพ็ญเพียรของตน และพระอาจารย์องค์นั้นก็กราบลาย้ายไปที่อื่น ส่วนหลวงปู่ตื้อ ยังคงพักอยู่ที่เดิม ตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่ไปก่อน พอเพิ่งมาคืนแรกเท่านั้น ก็จะท้อถอยกลัวมันแล้ว เจ้าผีจะหัวเราะเยาะเอาว่าเรากลัวมัน และเมื่อคืนนี้เราก็ไม่ได้บาดเจ็บกายอะไร จากการกระทำของมันเลย เพียงแต่มันมารบกวนให้เราได้ความรำคาญเท่านั้นเอง ถ้าหากเราไปอยู่ที่อื่นแล้ว เจอเจ้าที่ที่อื่นก็คงถูกลองดีกันไปเรื่อยๆเราต้องทำความเข้าใจกันเป็นที่ๆไป และหลวงปู่ตื้อก็พักบำเพ็ญภาวนาอยู่ณที่นั้นต่อไป ในคืนต่อมา แค่เพียงเวลา สามถึงสี่ ทุ่มเท่านั้นเอง หลวงปู่ตื้อกำลังนั่งภาวนาอยู่ภายในกลด ก็ได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้าของม้า เดินไปเดินมารอบๆบริเวณที่ท่านนั่งอยู่ เสียงม้าเดินดังอยู่ที่ก้อนหินเป็นจังหวะ เสียงฝีเท้าม้าหนักเข้า เสียงนั้นใกล้เกือบจะชิดมุ้งเลย หลวงปู่เลิกมุ้งกลดขึ้นดู ก็เห็นม้าสีขาวขนาดใหญ่ กำลังเดินเสียงห่างออกไป ท่านเอามุ้งกลดลงแล้วนั่งภาวนาต่อไป คราวนี้เสียงม้ายังคงดังรบกวนแบบเดิมอยู่อีก หลวงปู่จึงออกจากมุ้ง แล้วมาเดินจงกรมแทน อีกไม่นานก็ได้ยินเสียงม้าเดินอีก แต่อยู่ห่างออกไป เสียงยังดังอยู่รอบๆห่างๆ มันคงไม่กล้าเข้ามาใกล้ท่าน หลวงปู่คงเดินจงกรมเป็นปกติ ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าม้านั้นก็เงียบหายไป หลังจากนั้นอีกสักครู่ ปรากฏว่าที่ทางเดินจงกรมของท่าน มีงูเลื้อยยั้วเยี้ยอยู่หลายสิบตัว จนหลวงปู่เดินจงกรมไม่ได้ พิจารณาดูงูเหล่านั้นล้วนสีดำสนิท ถ้าหากท่านเดินไปจะต้องเหยียบพวกมันอย่างแน่นอน หลวงปู่จึงหยุดเดินและยืนดูเฉยๆ บนทางจงกรมนั้น ท่านหลับตาเพ่งดูพวกงูเหล่านั้นว่าจะพบอะไรบ้าง หลวงปู่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นค่อนข้างนาน ปรากฏว่ามีงูมามากขึ้นกว่าเดิม แต่พวกมันไม่ได้เลื้อยเข้ามาใกล้ท่านเลย อยู่ห่างท่านไปประมาณหนึ่งวาเศษเท่านั้น หลวงปู่ตั้งใจว่าจะต้องยืนอยู่ที่นั้นจนกว่าบรรดาพวกงูจะหนีไปหมด ท่านไม่ได้ให้ความสนใจกับพวกมัน ว่าจะมีมากหรือน้อยเพียงใด ท่านยืนกำหนดจิตภาวนาอยู่อย่างนั้น ปรากฏว่ามีบุรุษคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มาบอกหลวงปู่ว่า ขอให้ท่านเดินจงกรมต่อไปเถิด กับผมจะจับงูเหล่านี้ไปให้หมด จะเอาไปให้เป็นอาหารพญาครุฑ แล้วบุรุษนั้นเก็บเอางูทั้งหมดใส่ลงถุงใบใหญ่ได้เกือบเต็มถุง แล้วก็เดินหายไป หลวงปู่มองดูที่เดินจงกรม ก็ไม่มีงูเหลืออยู่เลยแม้แต่ตัวเดียว ท่านจึงออกเดินจงกรมต่อไป ตั้งใจว่าคืนนี้จะไม่นั่งและไม่นอน จะเดินและยืนภาวนาอยู่ในที่เดินจงกรมนี้จนสว่าง หลังจากบรรดางูทั้งหลายหมดไปจากทางเดินจงกรมแล้ว หลวงปู่ก็เริ่มเดินจงกรมต่อไป เดินไปได้สักครู่ ก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันประมาณ สี่ถึงห้า คน หลวงปู่ไม่ได้สนใจว่าพวกเขาพูดอะไรกัน เพียงแต่สักว่าได้ยินเท่านั้น ท่านยังคงเดินจงกรมต่อไป สักครู่เดียวก็เห็นคนเดินถือคบไฟลงมาจากก้อนหินใหญ่ด้านหน้า แล้วก็เลี้ยวขึ้นไปทางด้านหลังเขา มีคนเดินตามหลังไปจำนวนหนึ่ง ท่านคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้เอง คนเหล่านั้นเดินหายไป หลวงปู่เดินจงกรมต่อไปจนได้อรุณวันใหม่ จึงเตรียมตัวเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน แล้วกลับมาฉันที่โรงฉันตามปกติ ร่วมกับพระองค์อื่นๆ ชาวบ้านได้เล่าให้พระอาจารย์ที่เป็นประธานณที่นั้นได้ฟังว่า เมื่อคืนนี้ วิญญาณเจ้าปู่ได้เข้ามาลงชาวบ้าน พูดชัดถ้อยชัดคำว่า มีเจ้าหัวธรรมมารบกวนที่อยู่ ลูกหลานทั้งหลายเดือดร้อนมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน ต้องการให้เจ้าหัวธรรมหนีไปเสียจากที่นี่ ถ้าไม่หนีจะทำให้มีฝนและมีฟ้าผ่าลงมา ให้ได้รับความเดือดร้อนกันทุกคน วิญญาณเจ้าปู่บอกอีกว่า เจ้าหัวธรรมชุดนี้ เราพยายามขับไล่อย่างไรก็ไม่หนี ถ้าเขาไม่หนีก็จะต้องทำให้ฝนตกจนอยู่ไม่ได้ พระอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าพูดขึ้นว่า ถ้าฝนตกและมีฟ้าผ่าลงมาจริง อาตมาจะยอมกินขวานเจ้าปู่เลย แล้วท่านก็พูดต่อไปอีกว่า ผีมันโกหกเฉยๆ พูดไม่จริงหรอก ไม่มีอะไรจริงเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยในโลกนี้ เมื่อพระอาจารย์พูดหนักแน่นเช่นนี้ ชาวบ้านก็นิมนต์ให้พระสงฆ์พำนักอยู่ที่นั่นต่อไปอีก เพื่อพิสูจน์ความจริง พระสงฆ์เหล่านั้นได้พักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นอีกหลายราตรี ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามคำขู่ ชาวบ้านเหล่านั้นจึงหันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก เลิกการนับถือผี และพากันสร้างเสนาสนะให้เป็นที่พักสงฆ์เป็นการถาวรต่อไป หลวงปู่ตื้อได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการเผชิญภูตผีวิญญาณที่ผ่านมาว่า หากวิญญาณเหล่านั้นได้รู้ความเป็นจริงแล้ว ก็จะไม่หลงวนเวียนอย่างนั้น กิเลส ทิฏฐิ มานะ นี่ร้ายกาจมาก มาสามารถดึงเอาคนตกไปเป็นทาสของมัน ให้วนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารได้อย่างง่ายดายมาก ในโลกนี้ คนที่ตกเป็นทาสของมันมีมาก เพราะขาดจากการเข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง การนับถือผีสาง อันเป็นจำพวกวิญญาณที่หลงทางเดิน เมื่อตายไปแล้วนั้น เป็นการเชื่อแบบการขอความอ้อนวอน จึงเป็นความเชื่อที่ไม่แน่นอน พระพุทธองค์จึงทรงแนะนำ ไม่ให้พุทธศาสนิกชนหลงเชื่อในเรื่องเช่นนี้ พระองค์สอนให้เชื่อเรื่องกรรมคือ เชื่อการกระทำของตนเองดีกว่า ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดต่างยืนยันว่า หลวงปู่ตื้อท่านก็สอนศิษย์และประชาชนทั่วไปในทำนองนี้มาโดยตลอด ในช่วงที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่หลวงพระบางท่านบอกว่า นอกกำแพงวัดออกไปไม่เกินสิบวา ตรงนั้นมีเรื่องแปลกๆเสมอ พวกชาวบ้านชอบกราบเรียนถามหลวงปู่เสมอๆว่า ท่านสาธุภาวนาอยู่ที่วัดนี้ได้อย่างไร หลวงปู่ไม่ได้สนใจกับคำถามดังกล่าว เมื่อถูกโยมถามบ่อยๆ ท่านจึงย้อนถามกลับไปว่า ที่ตรงนั้นมีอะไรหรือ ชาวบ้านบอกกับท่านว่า มีผีเจ้าที่อยู่ตรงนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ หรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ หลวงปู่ตื้อได้เรียนถามพระครูสาธุสิงห์ซึ่งเป็นสมภารวัดนั้นมานาน เกี่ยวกับเรื่องความเป็นมา ท่านพระครูสาธุสิงห์เล่าว่า ข้าพเจ้าเป็นสมภารอยู่ที่วัดนี้ได้สามสิบปีแล้ว ทราบว่า ผีพวกนี้เป็นวิญญาณเฝ้ารักษาเมือง โดยมากเป็นทหารเฝ้ารักษาประตูวัดท่าแตงโม วิญญาณพวกนี้ไม่ยอมไหว้พระเลย เรื่องนี้เป็นที่รู้กันทั่วไปของหมู่ชาวเมืองหลวงพระบาง ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ตรงที่ป่าโน้นยังไม่มีบ้านคนเลย มีธารน้ำไหลลงมาจากภูเขาไม่ขาดสาย ทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน พอค่ำลงจะได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน ทั้งชายและหญิงหลายสิบเสียง ได้ยินเสียงตักน้ำ ได้ยินเสียงบั้งทึง คือกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำกระทบกัน ชาวบ้านพยายามแอบดูหลายครั้ง ก็ไม่เห็นอะไรผิดสังเกตเลย ก็ได้ยินแค่เสียงเท่านั้น ตอนกลางวันก็เงียบสงัด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ห่างจากที่ตรงนั้นออกไป มีเขาลูกหนึ่ง ชาวบ้านเล่าว่า เคยเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่อยู่ในถ้ำ ในภูเขาลูกนั้น เจ็ดวันจะปรากฏตัวให้เห็นทีหนึ่ง มีสมภารหลายองค์พยายามเข้าไปในถ้ำนั้น แต่ไปไม่ได้โดยตลอด เพราะข้างในมืดและอากาศเย็นมาก เมื่อเดินลึกเข้าไปจะรู้สึกแสบหูมาก พยายามเข้าไปอย่างไรก็ไม่สำเร็จ หลังจากนี้มาได้ เจ็ดถึงแปด ปี ได้มีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง เดินธุดงค์มาจากเมืองไทย เคร่งครัดต่อระเบียบวินัยพระกรรมฐานมาก ท่านเป็นที่เคารพนับถือและเลื่อมใสของชาวเมืองหลวงพระบางมาก พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นพยายามเข้าไปในถ้ำ และสามารถเข้าไปได้โดยตลอด เดินเข้าไปนานถึงเจ็ดวันก็ออกมา มีเรื่องเล่าว่า ท่านเดินเข้าไปเรื่อยๆก็ไม่ปรากฏว่าเห็นมีอะไรผิดปกติ เดินเข้าไปจนถึงที่สุด พอมองขึ้นไปข้างบน เห็นเป็นทางขึ้น มีรอยขึ้นลงใหม่ๆบนก้อนหิน ท่านขึ้นไปตามทางนั้นก็ไม่พบอะไร ฆ้องใหญ่ที่ชาวบ้านได้ยินทุกเจ็ดวันก็ไม่มี พระภิกษุ จึงเดินกลับออกมาตามทางเดิม แต่ท่านก็ต้องแปลกใจมาก ที่ตอนขากลับออกมาพบว่า ทางที่เดินเข้าไปนั้นกลับมีบ้านคนเต็มไปหมด มีชายคนหนึ่งมานิมนต์ให้ท่านนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ พระองค์นั้นแน่ใจว่า ท่านไม่ได้เดินหลงทางเป็นแน่ เมื่อพิจารณาดูโดยละเอียดแล้ว ท่านจึงถามโยมว่า พวกโยมมาที่นี่นานแล้วหรือ ชายผู้นั้น ตอบรับด้วยการพยักหน้า พระจึงถามต่อไปว่า เมื่ออาตมาเข้ามาก็เดินผ่านมาทางนี้ ทำไมจึงไม่เห็นบ้านเมืองล่ะ ชายผู้นั้นไม่ตอบ กลับย้อนถามพระว่า ท่านมาที่นี่ต้องการอะไร พระตอบว่า ไม่ต้องการอะไรหรอก แต่อยากจะเห็นฆ้องที่โยมตีอยู่ทุกเจ็ดวัน เพราะฆ้องใบนี้เสียงดังไกลเหลือเกิน โยมคนนั้นจึงเดินไปหยิบฆ้องมาให้ดู ใบก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ พร้อมทั้งถวายให้พระอาจารย์ผู้นั้นเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ จากนั้น โยมก็พาท่านเดินชมไปตามถ้ำ พบสิ่งแปลกตาหลายอย่าง โยมคนนั้นบอกท่านว่า สมบัติเหล่านี้เป็นของกลาง และจะมีอยู่อย่างนี้ตลอดไปชั่วกาลนาน พระภิกษุนั้นได้อำลาโยมคนนั้น ได้นำของใบนั้นกลับออกมาด้วย และได้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ที่คนในถ้ำมอบให้ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า เคยมีผู้เข้าไปในถ้ำและได้ของใบนั้นมา เดี๋ยวนี้ของใบนั้นยังเก็บไว้ ของใบที่ว่านั้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่มีเสียงดังกังวานกว่าฆ้องธรรมดาทั่วไป ที่ขนาดใหญ่เท่ากันหรือใหญ่กว่า หรือมีน้ำหนักเท่าๆกัน มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า พระภิกษุนั้น หลังที่ได้ฆ้องมาแล้ว ท่านก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหน มีความเชื่อกันว่า ท่านหายเข้าไปอยู่จำพรรษา ในเมืองลับแลแห่งนั้น
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ